พี่กับแพ้เราแต่ไอ้ไอ้หมา
ลาบูบูลาบูบู ลาบูบูลาบูบู
ถ้าสมน้ำหน้า ไม่ใส่หมวกกันน็อกแต่ ไม่ใส่อะไรติดกูเลยเนี่ย
นี่เรื่องจริงเหรอ
เฮ้ย
นี่เรื่องจริงเหรอ
นะจ๊ะ ชิไม่ใส่หมวกกันน็อก เฮ้ยก็เป็นไง
เจ็บไหมล่ะ
ไป
ถ้าเจ็บ ก็จริงไง
ตอนนี้ฉันนอนโรงพยาบาลมาหลายวันแล้วนะคะ ดูหมอทุกหมอ
แล้ว แล้วทำไม ผมจำอะไรไม่ได้เลย
ที่นี่กลับบ้านไม่ได้ค่ะ
ก็มึงโดนลบความทรงจำไปหมดแล้วไง
อะไรเหรอคะ เพราะอะไรเหรอคะ
ช่วยไม่ได้ว่ะ
ก็เธอ
มันเป็นเงื่อนไขของรางวัล
หัวแตกตาย
รางวัล
หายใจไม่ออกเลยเข้าใจไหม ใจเธอ
หมายถึงร่างนี้หรอ
ฉันไม่ถึง
เออ ร่างนี่แหละ รางวัลที่ทำให้วิญญาณเร่ร่อนอย่างมึง
ฮะ นี่
ได้กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งไง
นี่คือ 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 อะไร
แล้ว นี่เป็นผู้เดียวที่ส่งผมมาใช่ปะ
เอ๊ะ ก็ หลีกไปเข้าห้องน้ำก่อน
นี่มันที่สงสัยนะ
เช็ดห้องน้ำก่อน
เออ กูมาเป็นผู้กุมมึง
เออเสร็จแล้วเราตู้ เสร็จแล้ว
ผู้คุม
มือเห็นมือมือหลังมือ
คุณทำอะไรอ่ะ
ไม่นอน คือแตะเตะ อ๋อ
มึงนอนคว่ำลงไปเลย
แต่ว่า
ฮะ
มันต้องมาโรงพยาบาลหลายรอบ
เร็วดิ
ก็ได้
กูบอกให้มึงนอนคว่ำลงไปคว่ำลงไป
ไป
จับแน่นมือจับแน่น เฮ้ยจับดิ
คือนะคะ
จับแน่น
ไม่ได้ยินเสียงอะไร ที่นั่งนอนคิดว่า ระวังไว้ด้วยไม่ได้ เฮ้ย นอนเร็วนะ เอ็กกี้ เอ็กกี้เอ เช้าแล้ว วันนี้ฉันต้องกลับกรุงเทพด้วยล่ะสิ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาตุ๊กตาตัวโปรดของฉันที่ชอบไปดีกว่า นี่